แหนมเนืองโรด้วยค่ะพี่น้องนี่ อืม อืม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้หมวยได้เมนูแหนมเนืองโรด้วยค่ะพี่น้องนี่อันนี้ซื้อมาจากปากเซ่ด้วยค่ะพี่น้อง แพ็คละหกหมื่น หกหมื่นกีบประมาณเก้าสิบบาทค่ะพี่น้อง เป็นห่านแบบเคยไปกินแล้วมักเนาะจ้ะมักแซ่บก็เลยซื้อมากินอยู่บ้าน มาจ้าแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง อืม จุ่มไปเลย ผักนี่ก็บ่ได้เพิ่มเติมนะคะเอาของห่านเพิ่นเลยเนาะจ้ะ อืม อืม แซ่บ ลืมบอกชื่อร้าน ร้านแหนมเนืองแม่ถิ่นเด้อจ้ะ อยู่ปากเซ อืม หมูแซ่บๆ อืม กินกับกระเทียม น้ำจิ้มจะออกหวานนิดนึงนะคะพี่น้อง แล้วก็มีความ ละมุนละมุนบอกบ่ถูก อร่อย พี่น้อง บ่แม่นปอเปี๊ยะสดเด้อค่ะ แหนมเนืองโร น้ำจิ้ม แซ่บ กระเทียมใหญ่ๆ บางคนก็สิมักแบบว่า ห่อเอาเนาะพี่น้องได้อรรถรสแต่ว่า มื้อนั้นไปซื้อแล้วเห็นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะ ก็เลย สั่ง สั่งมาที่นี่เออติดใจก็เลยสั่งให้เพิ่นห่อให้แบบนี้อีก หนึ่งแพ็คมีห้าชิ้น แซ่บ หมูแซ่บๆ กัดถือบักเฟืองนำพี่น้อง ไม่บักเฟืองนำแม่นี่ อืม ไผมากินเมนูแหนมเนืองกะคอมเมนต์ได้เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บ น้ำจิ้มแซ่บอีหลีพี่น้อง อร่อยมาก หมูก็อร่อย สั่งแบบนี้เด้อพี่น้อง อันถ้าแบบอยู่ในรถเนาะสะดวกกินได้เลย ครับ อีกคำหนึ่งเนาะพี่น้องอิ่ม สี่ชิ้นอิ่มพอดี กินกาแฟ กินกาแฟมา อยากอิ่มแหน่จักหน่อย เหลืออันหนึ่ง บ่ถิ่มเด้อพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวหิวก็กินอีก อันนี้สิเอาให้แม่แพ็คนี่ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะแหนมเนืองโร อันนี้หมวยซื้อมาแต่ปากเซเด้อค่ะพี่น้อง อ่าเคยกินเทื่อหนึ่งตอนไปทำบุญมักนะคะพี่น้องน้ำจิ้มแซ่บหมูแซ่บ พอดีอันตอนนั้น <coughs> ไปทำบุญละแบบพากันนั่งอยู่เทิงรถตู้แต่ว่าอยากกินเนาะพี่น้องหิวก็เลยซื้อเป็นแหนมเนืองโรมากินในรถมันสะดวกเนาะค่ะพี่น้องติดใจค่ะพี่น้องก็เลยแบบข้ามไปซื้อแต่เช้าเนาะค่ะก็กลับมากินตอนบ่าย จากบ้านหมวยไปกลับประมาณ ชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้องพอดีฮอด ไปกลับก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ